ดูอะไรเนี่ย แกขอเลขเหรอบอกมั้งนะ มาแล้ว 89 8
แปดแปดอ่ะมีอยู่แล้วแปดอ่ะแปดแน่
นั่นตรงนั้นเลข 2 8 1 อุ้ยทำไมมัน
ๆปลาไหลปลาไหลก็แปด 8118
เอามาช่วยกันหน่อยเร็วว่ามาก่อน
เอาหลายๆคนมารวมกันค่ะ
เลขสอง
หลายๆคนมารวมกันค่ะต้องได้มั้งเนี่ย
ต้องได้ไหมนะปลาไหล
เอาแล้วเลขเก้าหรือเลขศูนย์แล้ว เอาเร็วเร็วเร็วหมุนหมุนหมุน มันปลาไหลมันเห็นปลาไหล ปลาไหลเผือกปลาไหลทอง
ก็ปลาก็แปดเองปลาไหล
มีไหมครับเลขอะไรครับ
เลขสองน่ะชัดเลยเนี่ย
ตัว ในกลางตัวก็มีเลขนะ นะกลางตัว เห็นไหม มองดีๆ
จริงด้วยเนาะเนี่ย
เนี่ยมองดูให้ดีหมุนไปหมุนมาเป็นลายเลขหมดเลยนะว่า เป็นลายเลขเป็นลายตัวเลขมาหมุนตัว เลยหมุนตัวรอบๆคนเป็นตัวเลขไปเลยนะ
ใจเย็นใจเย็น เนี่ยเขาพยายามดูหน้าหนูเลยอ่ะ เหมือนเขารู้เลยอะมาดูกันเนี่ย
เห็นเลขอะไรบ้างไหมครับ มีเลข8ที่หัว
เลขแปด
พี่มีเลขอะไรบ้างพี่ มีเลข0ในท้องครับ
หลวงพ่อช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ ตอนที่โยมเขาเอาปลาไหลมาให้อะครับ
อ๋อ ก็ ถือว่าเป็นความ โชคดีของวัด และอาตมาภาพ เพราะ ตื่นเช้ามา ได้มีโยมที่ไม่รู้จักกันเลยและไม่เคยมาที่นี่ด้วย
ครับ
ได้นำปลาไหลเผือก แต่พอหลังจากเขาบอกเราคิดว่ามันไม่มีจริงเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ แล้วจู่ๆปลาไหลเผือกจะเกิดขึ้นกับวัดเราไม่เชื่อ
อืม
เขาเลยยกออกจากรถมา มาว่านี่ไงให้พ่อดู พ่อไปดูพอดูแล้วเป็นปลาไหลเผือกจริงๆ ก็เลยว่าแล้วโยมทำไมถึง เอามาถวายวัดชั้น โยมอยู่ที่ไหน โยมก็บอกว่าอยู่คลองทุเรียน แล้วโยมไปได้มาแบบไหนเนี่ยก็เขาลงหาปลา แล้วโยมหาปลาตั้งแต่หาปลามาเนี่ยโยมเคยได้ไหมเพราะว่าไม่เคยเลยตัวแรกในชีวิต
อืมครับ
แล้วทำไมโยมไม่เลี้ยงไว้ล่ะ ว่าเลี้ยงไว้แล้วว่างั้นแต่ว่ามีเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้น เนาะ ตกกลางคืน ผัวเมีย ได้นอนฝัน ว่าอะไรเผือกอยากจะมาอยู่กับหลวงพ่อเหิน วัดห้วงหิน
อืม ครับ
ทั้งที่สองคนเนี่ยไม่เคยมาวัดห้วงหินเลย
ก็คือไม่เคยรู้จักเลย
ไม่เคยมารู้จักก่อนไม่รู้จักด้วย
อืม
ก็มาก็เราก็งง แต่ว่าเป็นความจริงไม่ใช่ฝันของเราเราเจอความจริงคือปลาไหลจริงแต่ว่าโยมที่เอามานะก็ได้ฝันก่อน แล้วก็ได้นำมาถวายก็เลยรับไว้ แต่ว่าก็ยังไม่รู้เลยว่า ขั้นตอนต่อไปเนี่ย จะดูแลแบบไหนเดี๋ยวต้องปรึกษาผู้รู้
อืมก็คือหมายถึงว่าปลาไหลนี่ก็คือไปเข้าฝัน
ว่า ไปเข้าฝันเจ้าของ
ว่าตัวปลาไหลเองอ่ะคืออยากจะมาอยู่ที่นี่
อยากมาอยู่ที่นี่
อืม
ทั้งที่ บ้านโยมที่เอามาเนี่ยผ่านมาเป็นหลายสิบวัด
อืมครับ
หลายสิบวัดนี่แหละเลยรับไว้เนี่ย
อืมก็คือเราก็เชื่อว่า ปลาไหลตัวเนี้ยคืออยากมาอยู่ที่นี่จริงๆ
อยากมาอยู่ที่นี่
อืม
พอหลังจากรับไว้แล้วก็ถ่ายรูป ส่งให้ลูกศิษย์แล้วก็ลูกศิษย์มาดูเต็มวัดเลย
ตอนที่เขาเอาปลาไหลมาให้อะช่วงกี่โมงอะครับ
ประมาณ 7:39 น.ของวันนี้นะ
อืม 7:39
วันนี้เมื่อเช้านี้เองเนี่ ยวันนี้เอง 7:39 น.ของวันนี้แหละ
ครับ
พอหลังจากถ่ายรูปส่งให้ลูกศิษย์ปรากฏลูกศิษย์แห่มาดูกันเต็มวัดเลย เนี่ยที่มา
อืมครับ
วัดอะไรครับ
วัดห้วงหินตำบลบ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยองหลวงพ่อเหินเป็นเจ้าวาด ที่นั่งสัมภาษณ์อยู่นี่แหละ
เห็นเลขอะไรมั้งครับ
เห็น80จ้ะ
80
จ้ะ
คือตรงนี้เราจะเอา ไปเสี่ยง
อ๋อใช่จะไปเสี่ยงโชคจ้ะ
รัฐบาล อืมปกติแล้วเราเคยเห็น ปลาไหลลักษณะสีทองแบบนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเห็นค่ะ ค่ะ
แล้วตรงนี้ใครเขาเอามาบริจาคให้อะ
คนทางไหนนะ
ของทุเรียน
ฮะของทุเรียนค่ะ
ของทุเรียน
อ๋อทางของทุเรียน
ค่ะเอามาเมื่อเช้าค่ะ
อ๋อเอามาให้เมื่อเช้านี้
ค่ะ
แล้วได้ข่าวว่ามีคนเขามาขอซื้อจากทางวัดไปใช่ไหมครับ
ใช่
เขาขอซื้อเท่าไหร่อ่ะ
แสนค่ะ
แล้วทางวัดขายไปให้อะ
ไม่ขายค่ะไม่ขายค่ะ
ไม่ขาย อืม ก็คือจะเลี้ยงเขาไว้แบบนี้
ค่ะค่ะ
แล้วอย่างนี้คิดว่าเขาเอาโชคเอาลาภมาให้เราไหม
คิดว่าน่าได้ค่ะ
น่าจะได้เนาะ
ค่ะค่ะ
ซื้อรัฐบาลใช่ไหมครับ
ค่ะรัฐบาล
อย่าลืมซื้อขึ้นนะ
อืม